สวัสดีครับ ผมนายชัยรัตน์สังแก้วครับรหัสหนึ่งสามหกสองสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง Non-Chord Tone ครับ Non-Chord Tone คือโน้ตนอกคอร์ด คือโน้ตที่ไม่ได้อยู่ในคอร์ด ให้ความรู้สึกถึงเสียงกระด้าง ที่ต้องการการเกาไปยังโน้ตที่มีเสียงกลมกลืน ซึ่งเป็นโน้ตในคอร์ด วิธีการเกามีหลายรูปแบบ แต่ละรูปแบบมีผลทำให้เสียงออกมาต่างกัน เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยเพิ่มสีสันให้กับเสียงประสาน ข้อแรกเราจะมาพูดเรื่องจังหวะอ่อนและจังหวะเน้นกันก่อนนะครับ จังหวะอ่อนคือจังหวะที่ไม่ได้สำคัญ โดยจังหวะอ่อนจะอยู่ในจังหวะตกหรือยกก็ได้ ขึ้นอยู่กับบริบทของการลงคอร์ดของเพลงนั้น สอง จังหวะเน้น คือจังหวะที่มีความสำคัญ โดยจังหวะเน้นส่วนมาก จะอยู่ในจังหวะตกของการลงคอร์ดของเพลง Non-Chord Tone มี สิบ ชนิดครับ ชนิดที่หนึ่ง โน้ตผ่าน passing tone เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เกิดขึ้นระหว่างโน้ตในคอร์ดสองตัว ที่เคลื่อนตามขั้นไปทิศทางเดียวกัน และมักเกิดบนจังหวะเบา สอง โน้ตผ่านบนจังหวะหนัก accent passing tone เป็นโน้ตผ่านที่ไม่ได้อยู่บนจังหวะเบา หรือโน้ตตาม จึงถือว่าโน้ตผ่านตัวนั้นเป็นโน้ตผ่านประเภทโน้ตผ่านเน้น สาม โน้ตเคียง neighboring tone เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เกิดขึ้นระหว่างโน้ตในคอร์ดสองตัว ซึ่งเป็นโน้ตตัวเดียวกัน โดยโน้ตเคียงนี้จะอยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่าโน้ตในคอร์ดดังกล่าวเพียงขั้นเดียว และมักจะอยู่บนจังหวะเบา สี่ โน้ตเคียงบนจังหวะหนัก accent neighboring tone เป็นโน้ตเคียงที่ไม่ได้อยู่บนจังหวะเบา หรือโน้ตตาม จึงถือว่าโน้ตเคียงตัวนั้นเป็นโน้ตเคียงประเภทโน้ตเคียงเน้น ห้า โน้ตหลีก escape tone เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่กระโดดขึ้นหรือลงจากโน้ตในคอร์ด แล้วเกาขั้นเดียวสู่โน้ตในคอร์ดในทิศทางตรงกันข้าม โน้ตหลีกมักอยู่บนจังหวะเบา หก โน้ตพิง Appoggiatura เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เกิดขึ้นในจังหวะหนัก แล้วเกาสู่โน้ตในคอร์ด ซึ่งอยู่บนจังหวะที่เบา กว่าโน้ตเกา อาจเกาขึ้นหรือเกาลงก็ได้ เจ็ด โน้ตสลับ Changing Tone เป็นโน้ตเคียงสองตัวที่อยู่ติดต่อกันทั้งโน้ตเคียงบนและโน้ตเคียงล่าง โดยโน้ตเคียงบนกับโน้ตเคียงล่างจะอยู่ในตำแหน่งก่อนหรือหลังอย่างไรก็ได้ แปด โน้ตล้ำ Anticipation เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เกิดขึ้นในจังหวะเบา เกิดขึ้นระหว่างโน้ตในคอร์ดสองตัวที่มีระดับเสียงต่างกัน พบมากในช่วงข้ามห้องเพลง เก้า โน้ตแขวน Suspension เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เกิดขึ้นบนจังหวะเน้น และมีกระบวนการที่ซับซ้อนกว่าโน้ตพิง การเกิดโน้ตแขวนจะต้องมี สาม ขั้นตอน คือ หนึ่ง โน้ตเตรียมและโน้ตเกลาต้องเป็นโน้ตในคอร์ดเท่านั้น ส่วนโน้ตแขวนจะต้องเป็นโน้ตนอกคอร์ด สอง โน้ตเตรียมและโน้ตแขวนต้องเป็นโน้ตที่มีระดับเสียงเดียวกัน ซึ่งอาจจะมีเครื่องหมายโยงเสียงท้ายด้วยหรือไม่ก็ได้ สาม โน้ตเกลาต้องเคลื่อนลงตามขั้นจากโน้ตแขวน สิบ Retardation เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เอาโน้ตในจังหวะเน้นอันแรกมาขยายขึ้น จนเป็นโน้ตอีกตัวในจังหวะหรือคอร์ดถัดไป แล้วลงท้ายด้วยโน้ตที่อยู่ในคอร์ดนั้น ซึ่งจะต้องย้ายไปอยู่ในจังหวะอ่อน และต้องเป็นโน้ตที่เสียงสูงกว่าโน้ตตัวแรก จะคล้ายซัส แต่โน้ตเกลาต้องเคลื่อนขึ้นตามขั้นจากโน้ตแขวน ต่อไปเป็นตัวอย่างเพลงครับ